พุธตุ๊ดโท
เออทีเนี้ยพอพูดถึงเรื่องของการ save เนาะอยากจะต่อเนื่องหน่อยกับประเด็นว่ามีวิธีการออมเงินยังไง
ค่ะ อ่ะ
เออมาต่อเนื่องกันหน่อยดีกว่าคืออย่างที่บอกไปว่าในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เองเนี่ย
ค่ะ
เราควรจะต้องมีเงินเก็บไว้บ้าง
ค่ะ
คือต้องบอกก่อนนะว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมีแนวคิดเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องของการออมเงินการเก็บเงินหรือบางคนเองเนี่ย
ออมเงินยังไง ค่ะ
บอกว่าไม่ออม
ค่ะ
ทำไมต้องออมฉันหามาเท่าไหร่ฉันก็ใช้ได้เลยฉันจะหาความสุขเต็มที่กับปัจจุบันมากที่สุดแต่อย่างที่บอกไปว่า
ค่ะ
เงินออมมันคือเงินที่เอาไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน
ใช่แล้ว
ปกติแล้วต้องถามจีหวีก่อนว่ามีวิธีการจัดสรรปันส่วนเงินของตัวเองยังไงในแต่ละเดือนสมมติว่าได้เงินเดือนมาเท่านี้ก้อนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะมีวิธีการจัดสรรปันส่วนยังไงบ้าง
อ่ะพี่ มีวิธีธรรมดาและวิธี advance
เออ
วิธีธรรมดาก็คือแบ่งส่วนใช้ส่วนกินเงินส่วนนี้ไม่ใช้เงินส่วนนี้เก็บ
ครับ อืม
แล้วเงินส่วนนี้ใช้แค่ไหน
ครับ
พอนะฮะแต่พี่จะมีความแปลกประหลาดจากคนอื่นที่คนอื่น อาจจะมองว่า เป็นเรื่องแปลก
อืม
แต่พี่ประโยคของพี่นะ
ครับ
เห็นผลกับตัวพี่และคนรอบข้างพี่100%
เออเอาวิธีไหนโหอยากรู้เลยเนี่ย
คือพี่อ่ะเป็นคนเคยเล่าใน part หนึ่งว่าพี่เป็นคนชอบเครื่องประดับ
ครับ
เครื่องประดับเพชรนิลจินดาทองเทิง
เออ
แล้วการเก็บเงินของพี่เนี่ย มันมีเหตุผลทำไมพี่ต้องไปซื้อพวกนี้ ถามว่าพี่ชอบเพราะอะไรหนึ่ง ถ้าเราเก็บเงินน้องยศในมุมของเรา พี่เป็นคนที่ใจใหญ่มากมือเติบมากถ้าพี่เดินตั้งแต่หน้าปากซอยนะวันนี้พี่ไม่นั่งรถนะเดินหน้าปากพี่จะซื้อตั้งแต่ร้านนี้เหมาทุกร้าน
ใจใหญ่ไง
แม่ค้าตบมือเลย
เออมาเลยฉันซื้อหมดเปย์หมดเลย
ไก่ย่างนะ
ครับ
50 ไม้
โอ้
ซื้ออย่างนี้ส้มตำนะ400-500
เออ
พี่ซื้ออย่างนี้แล้วพี่ก็แจกข้างบ้านแจกนู่นแจกนี่จนแม่บอกพอแล้วไม่ต้องซื้อมา
ใช่ นั่นเดินออกจากบ้านน่าจะเอากระสอบครอบหัวไว้ก่อน
พี่ถืออย่างนี้เลยนะ
อย่าเจอเลย
จริงทุกคนอย่างนั้นแต่พี่กำลังจะบอกว่าพี่กำลังจะแปลงมันเพื่อเวลาเราแปลงเป็นสมบัติเป็นสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือ
<laughs> ครับ อืม ต้องบอกว่าแปลงเป็นทรัพย์สิน
ทรัพย์สิน พี่หน้าบาง
ครับ
พี่ไม่กล้าเอาไปขาย เรารู้จุดบกพร่องของเราไงเพราะถ้าเป็นเงินเนี่ยเราโอนได้ทันที
อ๋อ ครับ ใช่
ใช้เงินสดได้ทันที
แต่เราไม่สามารถโอนทอง
แต่เราไม่สามารถโอนทอง
โอนเพชรโอนอะไรนะ
นอกจากเราลำบากจริงๆเราถึงจะเอามันไปทอนก่อน
ใช่
และเราเป็นคนหน้าบางซึ่งมันไม่เกิดกับเราอยู่แล้ว
เออ ซึ่งเราจะไม่
ไม่กล้าไป
ต่อให้เราจำเป็นยังไง
ลงรับจำนำไปร้านทองไม่กล้า
ไม่เอาฉันไม่เอาฉันจะไม่ใช้วิธีนี้
เราจะต้องถึงก๊อกสุดท้าย
อืม
แล้วอีกหนึ่งอันนะอันนี้พูดแล้วยาวเลย พี่จะสอนทุกๆคนข้างๆให้ออมทอง
ครับ
ออมทองในแค่นี้หมายความว่าเพื่อนบอกว่าตั้งแต่ในชีวิตมาไม่มีทองพี่บอกทำงี้ วันนี้เงินออกซื้อทองหนึ่งเฟือง
อืม
น้องน้องน้องยศรู้จักทองหนึ่งเฟืองไหม
ยังไงฮะยังไง
ครึ่งของครึ่งสลึง
อ่าก็คือซื้อเก็บไว้อะค่อยๆทยอย
มันไม่กี่บาท
อ่า
ซึ่งราคาเคยเห็นแหวนที่เขาไม่3 กรัม2 กรัม
ครับ
1,500 2,000จะมีคนพูดว่าอย่าไปซื้อเลยเดี๋ยวราคาขายก็รวมแต่มันดีกว่าไม่มีเก็บเลยแต่ถ้าวันนี้เรามีตังค์ซื้อ50
อืม
สตางค์นั่นหมายความว่า เราจะต้องซื้อหมื่นกว่าและ 16,000 17,000เพราะทอง30,000กว่าแล้ว
ใช่ โอ้ตอนนี้33,000อ่ะ
ถ้าเราเอาเงินก้อนไปซื้อทอง ทองไม่มีวันราคาตกนะ
อ่า
เมื่อราคาตกวันนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
มาตรฐานของทองมันขึ้นเรื่อย
คืออย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยคือ มูลค่าทองอ่ะมันมีแต่สูงขึ้นต้องบอกอย่างนี้ถึงว่าจะสูงขึ้นดีดลงบ้างก็แต่มันก็สูงขึ้นอ่ะ
ๆใช่ ถูกต้อง ใช่แล้วเพื่อนพี่เนี่ยเก็บทีละเฟืองทีละครึ่งสลึงทีละ50 ตังค์ทุกวันนี้เพื่อนมีเงินทองเก็บ10 บาท
โอ
และโทรมาแบบเฮ้ยกูไม่รู้ตัวเลยอ่ะเก็บไปเลยนะไม่ต้องใช้
้ ใช่เราเก็บไปเลยเราเก็บไปเลยเป็นทรัพย์สินเออนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเหมือนกัน
มันจะว้าวมาก ว้าวไหม
วิธีที่ดีนะเพราะว่าคืออย่างที่เจบีบอกคือ
เนอะ ฮะ
เรารู้ข้อเสียของตัวเราเองอะเก็บเงินสดไม่ได้
ถูกต้อง ถูกต้อง
เก็บเงินสดไม่ได้พอเก็บเงินสดเท่าไหร่ปุ๊บเดี๋ยวมันใช้หมด
นี่ไง มีตังค์ไหมพี่ขอยืมหน่อยนี่
เออ อย่างเงี้ย
มีเรื่องให้ขอยืมเลยเก็บไม่ได้
ปุ๊บให้ยืมเลยทันที
น้องยศมีวิธีการเก็บตังค์ไหม
คือยศมีวิธีการเก็บตังค์เหมือนกันคืออย่างของยศเองเนี่ยจะมีการแบ่งออกไปเอาช่วงที่ strict ที่สุดเลยนะในชีวิตก่อนหน้านี้ที่แบบว่า
ฮะ
strict มากเกี่ยวกับเรื่องเงินนะยศได้เงินมาส่วนหนึ่งปุ๊บ
ฮะ อ่ะ
ยศเข้าตาราง Excel ก่อนเลย
อ่ะ
เข้าตาราง Excel ก่อนเลยแจกแจงก่อนว่า
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
เงินก้อนแรก เก็บเท่านี้
อ่ะ
สมมติว่าเราเซตไว้ก่อนเลยว่าเงินเดือน100%เนี่ย 40%เราหักเข้าเงินเก็บบัญชีเก็บเลยนะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะไม่ยุ่ง
บัญชีนี้เราจะไม่มีการยุ่งกับมันเด็ดขาดเลยนะ
อ่ะ
พอเราเหลือ 60%
ฮะ
เอามาแจกแจงต่อว่าโอเคค่าน้ำค่าไฟเท่านี้ค่าโทรศัพท์เท่านี้ค่าอินเทอร์เน็ตเท่านี้ให้พ่อแม่เท่านี้
ฮะ
เหลือกินเท่าไหร่
ฮะ
ทีนี้พอมันหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่มันเป็น fixed cost ก่อน
ฮะ
ปุ๊บมันจะเหลืออีกหนึ่งก้อนที่ ทำให้เรารู้ว่าใน1เดือนเนี่ยเราจะมีเงินเหลือใช้เท่าไหร่
อ่ะ
พอเรารู้ว่าแล้วว่าเราเหลือเงินใช้เท่านี้ปุ๊บผมจะใช้ให้น้อยกว่าที่มีอีก
อ๋อ
เพื่อให้เหลือเงินเก็บเพิ่มเข้าอีก
พูดง่ายๆว่าเห็นวิธีการใช้เงินเลย
ใช่จะเห็นเลยแล้วผมจะจดทุกวันด้วยนะ
อ่า
มื้อกลางวันวันนี้สมมติว่าวันที่18 ตุลาคม66มื้อเช้าผมกินอันนี้
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
50บาท
โอ้โห
กาแฟแก้วหนึ่ง50บาท
เฮ้ยละเอียดมาก
ผมจดงี้เลยผมจดทุกอันเลยอ่ะผมจดทุกอันเลยอ่ะ
เนอะ แค่ไม่หยิบไม่ได้เลยนะ
ไม่มีคือรู้เลยอ่ะคือรู้เลยอ่ะคือ
เออ
จนกระทั่งแบบพอเรารู้เสร็จปุ๊บพอตอนเนี้ยเราเหลือเงินเท่านี้เสร็จปุ๊บเราจะรู้แล้วว่าโอเคเราจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรต่ออย่างเช่นไปซื้อกองทุน
ค่ะ อ๋อ อ่ะ
ไปซื้อหุ้นบ้าง
บริหารได้แล้ว
บริหารต่อจากเงินที่เรามีอยู่
ให้มันโตขึ้น
ใช่แต่ในขณะเดียวกันผมมีแบบหลายๆคนก็จะชอบแบบซื้อประกันแหละซื้อประกันชีวิตที่แบบซื้อระยะยาว
ฮะฮะฮะ ฮะ
จ่ายเท่านี้รอเท่านี้ถึงจะได้ปันผลคืน
ฮะ
เวลาที่ผมจะซื้อของพวกนี้นะผมจะมีแนวคิดว่า
ฮะ
ผมจะต้องสมมติว่าในสมมติระยะประกันเนี่ยมัน20 ปีผมต้องจ่าย6ปี
ฮะ ฮะ ฮะ
เงิน6ปีที่ผมต้องจ่ายเนี่ยสมมติว่า100,000
ฮะ
เงินในบัญชีผมอ่ะ ในบัญชีเก็บอ่ะผมต้องมีมากกว่า100,000
อ่ะ
เผื่อกรณี6ปีผมมีเงินจ่ายแน่ๆผม
โอเคเผื่ออุบิเหตุ
ใช่เผื่ออุบิเหตุเผื่อไว้แบบนี้เลยและส่วนกรณีที่ว่าผมอยากได้ของอะไรผมจะมีแนวคิดอันนี้เป็นจากแนวคิดจากพี่สาวมาอีกทีหนึ่งคือว่าสมมติว่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
จะซื้อโทรศัพท์มือถือ
ฮะ
30,000
อ่ะ
ผมต้องมีเงินเก็บในบัญชีอย่างน้อย60,000
อ่ะ ครึ่งหนึ่ง
เพื่อที่ ครึ่งหนึ่ง
เออ
ถึงจะสามารถซื้อของชิ้นนั้นได้
ดีนะ
เพื่อกรณีว่าเกิดเราซื้อไปแล้วอ่ะแล้วเรามีกรณีฉุกเฉินที่ต้องใช้เงินอ่ะ
ฮะ ฮะ
เราจะได้มีอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเก็บไว้ใช้ด้วย
ฮะ
เอออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ผมใช้เหมือนกัน
ใช่
คือเพราะฉะนั้นผมอาจจะค่อนข้างวางแผนเรื่องการใช้เงินพอสมควรเหมือนกันแต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้อาจจะค่อยๆไม่ได้
ฮะ
fix ขนาดนั้นอาจจะแบบสบายๆมากขึ้นคือเริ่มแบบโอเคเราอยากกินก็กิน
ฮะ สบาย
เพราะเราก็กินเองไง
แต่ พี่จะบอกแต่นะ การที่วางแผนแบบน้องยศเนี่ย โอกาสในการผิดพลาดน้อยมากเลยนะ เพราะสังคมปัจจุบันนะฮะ มันง่ายไปหมดเลย
จริง
เราสามารถจ่ายเงินในออนไลน์ได้อะ
จริงอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกไว้คืออันเนี้ยอาจจะเป็นความโรคจิตส่วนตัวของผมเองคือ
ฮะ
ผมเห็นเงินในบัญชีต่ำกว่า ที่ผมคิดไว้อะแล้วผมรู้สึกไม่ดี
จิตตก
ใช่ผมจะจิตตก
เหมือนพี่
ผมจะจิตตกมากคือสมมติว่า
พี่จิตตกทำไงดีวะ
คือผมอาจจะมี หลายบัญชีผมจะมีหลายบัญชีบัญชีนี้เอาไว้สำหรับเงินเดือนโอนเข้ามา
อ่า ฮะ
แล้วก็จะเอาเงินจากบัญชีนี้โอนเข้าไปบัญชีเงินเก็บ
อ่า อ่า
เข้าไปอีกบัญชีหนึ่งเพื่อเป็นเงินหมุนเออคือให้มันแบบหลายบัญชีไว้เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราเหลือใช้จริงๆแค่นี้พอเราเหลือใช้จริงๆแค่นี้พออันนี้เนี่ยเราเก็บไว้เพื่อเรากำลังจะมีโปรเจกต์นี้เอาอันเนี้ยบัญชีนี้เอาไว้สำหรับโปรเจกต์นี้บัญชีนี้สำหรับเงินเก็บอย่างเดียวเอาไปซื้อหุ้นต่อนู่นนี่อะไรเงี้ย
ให้มันซับซ้อน อ่าอ่า อ่า อ่า โอ้
แล้วพอมันเห็น ยอดเงินในบัญชีอ่ะมันต่ำกว่าที่เราคิดไว้อ่ะจะรู้สึกไม่ดีจะรู้สึกแบบ
แป้วใจแป้วเหรอ
โอ๊ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วจะต้องหาทางหาเงินให้มันมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมให้เรารู้สึกสบายใจขึ้น
โอ้ดูดู ดีนะพี่ว่าดีนะ พี่ว่าช่องทางนี้ดีมาก
เออผมเป็นอย่างนี้ผมเป็นอย่างนี้
นะ เป็นเพราะภาวะร่างกายมาถูกฝึกให้เป็นแบบนั้น
ก็ด้วย
ทั้งที่มันไม่หมดหรอก
มันไม่หมดหรอก
มันไม่หมดเพราะเรามีการดึงไปใช้ที่ถูกต้อง
มันมี คือเรามีหลายก๊อกสำรองไว้แหละ คือพอมันเอามารวมๆกันมันก็ประมาณนึงแต่พอมันแยกแต่ละบัญชีปุ๊บผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน้อยไปแล้วไม่ได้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 ต้องหาเงินเพิ่มแล้วต้องหาอะไรทำเพิ่มหาเงินเพิ่ม
เออ แต่อีกพี่ทั้งแต่มากเลย
อืม
ในกรณียุคนี้บางคนบอกว่าเงินไม่ได้หาไว้เก็บเอ้า
ใช่
พี่เพิ่งเจอคำพูดหนึ่งว่าเงินไม่ได้หาไว้เก็บเงินมันต้องใช้ไปเดี๋ยวมันมาเอง
เออแต่มันก็ไม่เสมอไปนะ
จริงเหรอ ไม่เสมอไปนะ
ไม่เสมอไปกับสถานการณ์ปัจจุบันรวมไปถึงกับการใช้เงินในปัจจุบันของแต่ละคนด้วยนะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
บางคนเป็นอย่างนี้บางคนเป็นอย่างนี้ฮะชอบคิดว่าสมมติตัวเองเนี่ยหาเงินเดือนได้30,000 ต่อเดือน
ค่ะ ค่ะ
บัตรเครดิตเนี่ยตัวดี
อ๋อ
บัตรเครดิตเนี่ยตัวดีบางคนก็จะรูดไปก่อนเลยฉันซื้อของไปเลย30,000
ฮะ ฮะ
และก็จะชอบคิดว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเงินเดือนเดือนเดียว
เดี๋ยวก็ออก
เดี๋ยวเงินเดือนก็ออกแล้วแค่เดือนเดียวเอง
อ่า
แต่อย่าลืมสิ
ไอ้แค่เดือนเดียวเนี่ย
แต่อย่าลืมสิว่าไอ้เงินเดือนที่ออกมาเนี่ยเราไม่สามารถเอาเงิน30,000 บาทไปใช้จ่ายได้แค่อย่างเดียวไง
ใช่
ยังคุณยังมีปัจจัยอื่นๆที่ต้องจ่ายเพิ่มเติมอีกเยอะไง
ใช่
และสุดท้ายวงเงินบัตรเครดิตเต็ม พอบัตรเครดิตเต็มจ่ายขั้นต่ำโอ้โหดอกเบี้ยมันแพงมากนะ
นี่ไง ชักหน้าไม่ถึงหลังนะ
10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เพราะเราคิดว่ามันได้แต่เมื่อวงจรของการใช้เงินผิดประเภทมันมาถึง
เออ ใช่
พอมันบรรจบกันปุ๊บเนี่ย
อืม
ชักดิ้นเลยนะคะ
โอ้บางคนนี่ไปต่อไม่ถูกเลยนะ
อืมพี่อีกคนหนึ่งที่อาจจะพูดอย่างนี้นะ พี่ไม่ใช่บัตรเครดิตเลย
อืม
ธนาคารทุกธนาคารมาเสนอพี่หมดเลย
ครับ
ว่าเอาไปทำให้ที่บ้านเลย
อ่ะเดี๋ยวพี่ให้จีบีเล่าก่อนเดี๋ยวผม
แต่พี่เป็นคนที่พูดเลยว่าพี่จะไม่ใช่บัตรเครดิตเลย
ครับ
เพราะ พี่เห็นคนรอบกายพี่
อืม
ผิดพลาดจากบัตรเครดิตไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะถ้าบริหารจัดการดีบัตรเครดิตช่วยคุณได้
ถูกต้องมันก็ดีมันก็ดีคือผมกำลังจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับของเจวีนิดนึงเมื่อกี้ตรงว่าผมเองเคยมีความคิดอย่างนี้เหมือนกันว่า
ต้องพูดอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้ ค่ะ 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 อ่ะ
ผมจะไม่ใช้บัตรเครดิต
อ่ะ
เพราะผมฟังเกี่ยวกับเรื่องบัตรเครดิตมาเยอะ
อ่ะ
แล้วก็แต่ละคนโอ้โห มือเติบใช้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 จนเต็มวงเงินจนสุดท้ายเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะมากมาย
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
แต่ในขณะเดียวกันผมไปเจอรุ่นพี่ตอนที่ผมทำงานสมัยทำงานออฟฟิศเขาบอกว่า
อ่ะ อ่ะ
ก็ถ้าเรารู้แบบนั้นเราก็อย่าใช้แบบนั้นสิแต่เราใช้บัตรเครดิตให้ถูกวิธี
อ่ะ อ่า
อ่ะคือ
นี่เป็นประโยชน์มากนะ
ช่วงก่อนหน้านี้นะถ้าเราไปดูโปรโมชั่นบัตรเครดิตจริงๆนะบัตรแต่ละบัตรแต่ละธนาคารไม่เหมือนกัน
ฮะ แข่งกันมากเลย
ใช้งานไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ผมช่วงนั้นนะผมมีบัตรเครดิตผมมีหลายใบ
อ่ะ
ผมมีหลายใบเลยยอมรับเลยว่าผมมีหลายใบมากแต่ไม่ได้หมายความว่าผมใช้งานทุกใบและใช้เงินเยอะทุกใบ
อ่ะ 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 อ่ะ
ผมจะใช้แบบนี้บัตรนี้
อ่ะ
ผมหาข้อมูลมาแล้ว
อ่ะ
ว่าถ้าเติมน้ำมันได้ cashback คืน
อ๋อ
จะเอาบัตรนี้ไว้สำหรับการเติมน้ำมันรถเท่านั้น
โอเค
บัตรนี้เวลาไปต่างประเทศ
อ่ะ
ได้แต้มเยอะ
กลยุทธ์ในการขายของเขาช่วยเหลือเราได้อะไร
ใช่
นี่ไง
เนี่ยเราก็จะเลือกใช้ถูกเราจะเลือกใช้ถูกแล้วว่าบัตรนี้เนี่ยเหมาะกับการช้อปปิ้งเพราะว่าเราจะได้
เอออันนี้ดีนะ อ่ะ
cashback คืนได้ส่วนลดเยอะ
อ่า
ร้านบัตรนี้เหมาะกับการไปกินข้าวร้านอาหารเพราะชอบจัดโปรโมชั่นเยอะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
บัตรนี้เติมน้ำมันแล้วได้ส่วนลดคืนมาเยอะ
แต่มันก็เยอะจริงๆเนาะมันเยอะจริงถ้าเราใช้เป็นเนาะแต่เรื่องนี้พี่แบบมากเลยแต่แม่บอกว่าจริงๆสำคัญมากนะเรื่องบัตรเครดิตเนี่ยจริงๆยิ่งทำงานอยู่ในสังคมใหญ่ๆเครดิตสำคัญมาก
ใช่ ใช่ สำคัญเพราะมันเป็นตัวบ่งบอกด้วยเหมือนกันว่าคุณมีเครดิตดีหรือเปล่า
ๆใช่
เครดิตดีหรือเปล่า
แล้วแม่บอกห้างร้านบริษัทใหญ่ ทุกคนใช้เครดิตหมด
แต่ต้องย้ำแบบนี้แต่ต้องย้ำเพิ่มเติมแบบนี้ว่า
ค่ะ ค่ะ
มีบัตรเครดิตแล้วคุณจะใช้วงเงินยังไงก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
คุณควรจะมีเงินสด พร้อม ให้ support กับสิ่งที่คุณกำลังจะใช้
โอเค
อย่างเช่น คุณจะซื้อของซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่เพราะเครื่องมันพังอ่ะสมมติว่า
อ่ะ
จำเป็นที่จะต้องรูดเต็ม
อ่ะ
สมมติว่าโน้ตบุ๊กมันเครื่อง50,000 บาท
50,000อ่ะ
มันหมายความว่าเงินในบัญชีที่เป็นเงินสดพร้อมจ่ายเนี่ย
อ่ะ
คุณก็ต้องมี50,000 บาทด้วยเหมือนกันนะ พร้อมกับการจ่ายนะ
เอา
พร้อมกับการจ่ายนะ
ยากไหม
ทีเนี้ยคือสิ่งที่กำลังจะบอกคือมันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่า เวลาที่เรารูดบัตรเครดิตไป
ฮะ
มันไม่ได้หมายว่าคุณจ่ายเงินทันที
อ่ะ
lead time ของมัน มันจะมีระยะเวลาของมันมันมีระยะเวลาของมันว่าบัตรใบนี้เนี่ย
อ่ะ
คุณรูดวันนี้อีก 30 วันค่อยจ่าย บัตรใบนี้รูดอีก
อ่ะ
45 วันค่อยจ่าย เพราะฉะนั้นคุณยังเอาเงินที่มีเนี่ย ยังเก็บไว้ก่อนได้ ยังเอาไปใช้อย่างอื่นก่อนได้แล้วพอถึงวันเวลาคุณก็ควรจ่าย
อ่ะ อ่ะ
เพราะฉะนั้นการจะใช้จ่ายบัตรเครดิตเองก็ตาม อย่าหวังพึ่งจ่ายเงินขั้นต่ำเด็ดขาด
ฮะ
เน้นจ่ายให้หมดภายในครั้งเดียวให้ตรง
ให้ตรง เพราะการจ่ายเงินขั้นต่ำแฝงมาซึ่ง
โอ้โหดอกเบี้ยแพงมาก
นี่ไง
ผม
สิ่งที่คนไม่เข้าใจ
เคยคิดเล่นๆนะ เคยแบบลองคิดเล่นๆ แต่ก็คือไม่เคยจ่ายขั้นต่ำนะ ผมก็จ่ายแบบว่าตรงเต็มหมดทั้งหมดเลยเงี้ย
ฮะ
ผมลองคิดเล่นๆนะ ดอกเบี้ยมันอะประมาณ10 13 14%นะ
โหดมาก
13 14%ต่อเดือนที่คุณต้องจ่ายไป สมมติคุณรูดไป100,000อะ
เนอะ
โอ้โหคุณจ่ายไปเท่าไหร่10กว่าเปอร์เซ็นต์นะลองคิดเอาแล้วกันน่ะ
เนอะ
โอ้โห
เรียกได้ว่าเนอะ
คือมันในนั้นมาก คืออย่างที่บอกไปมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียแฝงกันมาเพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกใช้ให้ถูกวิธี
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง นะเห็นไหมอีกมุมหนึ่งนะของคนที่ไม่ใช้บัตรเครดิตนะ
เออ ครับ
ก็ได้รับรู้รับฟังว่าจริงๆแล้วพอมานั่งคิดปุ๊บเออจริง
มันก็มีประโยชน์
เนาะมันมีประโยชน์เพราะฉะนั้นใช้ให้เป็น
มันมีก็ไป โดยเฉพาะอ่ะคุณไปต่างประเทศอย่างเงี้ยคุณจะแลกแต่เงินสดไปเหรอ
อ่ะ เออแบกกันเต็มเลยอะ
เสี่ยงด้วยป่ะเสี่ยง
<laughs>
เสี่ยง
แบกกันหนักเลยอะ
ไอ้แบกไม่ว่าเนี่ยเสี่ยงด้วยแล้วเวลาพอคุณแบกเงินสดแลกเงินเข้าไปต่างประเทศเยอะๆเนี่ย
เสี่ยง
เสี่ยงโดนตมตรวจด้วยนะ
สงสัยแล้วเอาเงินไปทำอะไร
สงสัยแล้วเออพกเงินสดมาทำไมเยอะแยะ
เนาะ
เวลาผมไปต่างประเทศผมแลกแค่พอใช้งานแค่พอใช้งานที่เหลือคือจะช้อปปิ้งคือรูดอย่างเดียวเลย
พอใช้
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าบัตรใบเนี้ยมันรูดแล้วได้
รูดอ๋อ
rate ถูกอ่ะเราก็เลือกใบนั้นไป
อ่ะอ่ะ เออเออเอออันนี้ดีอันนี้ดี
เออมันก็เป็นอีกหนึ่งวิธี ถ้าเราเลือกใช้อย่างถูกวิธีแค่นั้นเอง
นะ ทุกอย่าง
ใช่
นะทุกอย่างในชีวิตนะอ๋ออันนี้นะเรื่องการออมเงินนะเห็นไหม
การออมเงินสำคัญสำคัญ
เออสำคัญมาก
สำคัญมากๆนะฮะอยากให้แบบวางแผนการออมเงินกัน
นะ
ทีเนี้ยมันมีประเด็นต่อมาบอกว่าหลายคนเนี่ยชอบบอกว่า
จ้ะ
สมมติเงินเดือนขั้นต่ำ15,000นะปัจจุบัน
อ่ะ
ผ่อนรถไปแล้ว10,000เหลือ5,000อ่ะ จะอยู่ยังไงให้รอดอ่ะ
นี่ไง ดีไง
คือถ้าเอาคิดว่าคุณมีรายได้ทางเดียวก่อนนะมีรายได้ทางเดียวก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเงินเดือนของคุณจะเหลือ5,000ใน1เดือน
อืม
ถ้ากรณี ไม่ต้องเช่าบ้าน มีบ้านอยู่แล้วในกรุงเทพ
อ่ะ
มีบ้านอยู่แล้วในสถานที่ที่คุณทำงาน
อ่ะ
อันเนี้ยมันก็
พอรอด
พอรอดหน่อยแต่ถ้าคุณว่าต้องจ่ายค่าเช่าอีกอะ
อ่ะ นี่ ค่าเช่าเนี่ยก็อีกหนึ่งประเด็นใหญ่นะ
อืม
ค่ากินก็หนึ่งประเด็นใหญ่นะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดอยู่กับพ่อแม่ล่ะ
อันนั้นก็สบายหน่อยไงก็รอดไง
ก็รอดไง อยู่ฟรีกินฟรีเพราะว่าครอบครัว
เออ ใช่
อันนี้รอดได้นี่รอดได้นะแต่ถ้าในกรณีที่หนึ่ง
ถูก
อยู่ค่าบ้านต้องผ่อน ค่ารถต้องผ่อน ค่ากิน
ใช่
รถเติมน้ำมันนะคะ
ค่าน้ำมันอีกนะค่าน้ำค่าไฟอีกนะ
น้ำมันเดือนหนึ่ง2,000อยู่ไหม
โอ้ไม่อยู่ไม่พอ
ไม่มีทาง
ขึ้นอยู่กับคุณขับรถไปไหนอ่ะแต่ว่าไม่พอหรอกไม่พอปัจจุบันโอ้โหจากถังหนึ่งปกติก่อนหน้านี้เติม800อย่างเงี้ย
เออ ไม่พอไม่พอ อ่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้รอบไป1,500อย่างเงี้ย
ต้องพันกว่าเลยเนาะ
เอาอะไรไหวอ่ะเอาอะไรไหวอ่ะ
โอ้
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องย้อนกลับมาบอกว่าคุณมีวิธีการออมเงินไงไง ใช่ไหมเพราะมันส่งผลต่อการใช้ชีวิตของคุณเหมือนกัน
ใช่ ใช่
สิ่งหนึ่งที่อยากฝากเลยคือหลายๆคนน่ะชอบกลัวว่า หน้าใหญ่ไง
เออ
ไม่ได้ฉันเสียหน้าไม่ได้ฉันอายไม่ได้ฉันยอมทุกอย่างแต่จะให้อายฉันไม่ทำฉันทำไม่ได้ฉันหน้าใหญ่ไว้ก่อนสมมติว่าคุณมี
อายไม่ได้ ฮะ
budget เพียงพอจำกัดอยู่ในช่วงนี้ว่าคุณสามารถกินข้าวได้แค่เนี้ยต่อเดือนอ่ะ
ฮะ ฮะ
แต่เพื่อนชวนไปกินบอกว่าเฮ้ยวันนี้เราไปกินข้าวที่โรงแรมกัน
ยังไง
ก็ต้องยอมรับก็ต้องยอมรับว่าเราไม่สะดวกในการไป
ไม่สะดวก
เพราะ budget เราจำกัดหรือคุณไปได้ครับคุณไปได้แต่คุณต้อง
ไม่พอ
manage แล้วว่า วันที่เหลือกับ budget ที่เหลือคุณเอาตัวรอดได้
นั่นแหละ
เออผมมีวิธีการคล้ายๆกันคืออย่างที่บอกว่าช่วงที่
ฮะ
strict มากๆอย่างเงี้ย คือผมอะสมมติว่าตอนนั้นอะผมหักเงินแล้วเนี่ยผมให้ตัวเองเหลือใช้เนี่ย20,000
ฮะ
บาท
อ่ะ
แต่ผมจะหาวิธีว่า จะใช้เงินยังไงก็ได้ ให้ มีเงินเหลือเก็บคือผมวางทุกอย่างเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะแล้วบอกว่าตัวเองมีเงินเหลือเก็บอีกประมาณสัก20,000
อ่ะ
บาทเหลือใช้ในเดือนนั้นอ่ะให้
ฮะ
วาง budget ให้ตัวเอง20,000 บาท ผมก็จะหาวิธีเพิ่มเติมว่า จะเอาตัวรอดยังไงให้ยังไงก็ได้ใน1เดือนนั้น ให้ผมใช้เพียงแค่9,000ผมจะเก็บอีก10,000
โอ้ย ถือว่าดีมากนะ
ผม challenge ตัวเองแบบนั้นผม challenge ตัวเองแบบนั้นท้าทายมากคือเพราะฉะนั้นผมอย่างที่บอกว่าผมทำไมถึงต้องจดละเอียดขนาดนั้นว่าในแต่ละวันผมกินอะไรเพราะว่าในหนึ่งเดือนพนักงานออฟฟิศมันปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าสังคมวันศุกร์
ท้าทายเนาะ นี่ไง นี่ไง เนาะ
มันต้องมี
ปาร์ตี้
มันต้องมีปาร์ตี้เพราะฉะนั้นผมจะเลยบอกว่าอ่ะสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ย ผมเซตไว้ทำงาน20วันทำงาน20วัน
อ่ะฮะ จ้ะ
ผมให้ budget ตัวเองต่อวันเนี่ย150 บาท
อ่ะ
สมมติว่าวันนั้นผมใช้แบบประหยัดสุดๆเลยนะผมใช้ไปแค่100เดียวผมเหลือเก็บก่อน50
อ่ะ
บาททดไว้ แต่ถ้าสมมติว่าในอาทิตย์นั้นอ่ะ ผมต้องมีไปเที่ยวที่อื่นอ่ะหรือว่ามีปาร์ตี้เพิ่มเติมอ่ะผมจะเอาเงินที่ทดไว้ในแต่ละอาทิตย์เนี่ยเอามาใช้ในวันนั้น
อ่ะ อ๋อ
เออเพื่อไม่ให้ไปยุ่งกับก้อนอื่นอีก
ชดเชยชดเชย
ใช่เพราะรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยววันศุกร์นี้ไปแน่ๆเพราะฉะนั้นจันทร์ถึงพฤหัสผมจะประหยัดเพิ่มเติมเพื่อเก็บเงินเอาไว้ชดเชยในวันศุกร์
โอ้
เออเนี่ยเป็นอีกหนึ่งวิธีเหมือนกัน
ดีมากนะ นี่จริงๆแล้วเนี่ย อ่ะ ผู้ชายเนี่ยจะไม่ค่อยละเอียดเรื่องนี้เท่าไหร่นะ
พอดีมีพี่สาวเยอะไงและพี่สาวเป็นนักบัญชี
เนอะ แต่มันถูกต้องเพราะนักบัญชีจะมีการบริหารจัดการชีวิตที่ดีมาก
ใช่
เนอะ
คือได้รับแนวคิดตอนเด็กๆนะต้องบอกกับคุณผู้ฟังทุกคนก่อนรวมไปถึงทุกๆคนด้วยว่าเมื่อก่อนตอนเด็กๆผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าพี่สาวมาสอนว่าเฮ้ยไม่ได้นะต้องเก็บเงินแบบนี้นะต้องมีวิธีการเก็บเงินต้อง
ค่ะ เนาะ
manage เงินให้ถูกนะเด็กๆไม่เข้าใจ
แต่มันเป็นโชคนะ
เด็กๆไม่เข้าใจแต่พอโตขึ้นไปปุ๊บเรารู้สึกขอบคุณนะ
นี่ไง
ที่เขาแนะนำวิธีเราแบบนี้
แต่นอกเหนือจากนั้นที่พี่จะพูดอีกอย่างหนึงนะ นอกจากขอบคุณแล้วเราต้องขอบคุณตัวเองด้วยนะที่เชื่อเขา
ที่ใช่ที่เชื่อเขาแล้วทำตามนะ
เพราะถ้าวันนี้นะคะต่อให้ใครก็แล้วแต่มาบอกเราให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แต่ถ้าตัวเราไม่เชื่อเขาอะ
ไม่ทำก็เท่านั้นก็จบ
ไม่ประโยชน์เลยนะ
จริงไม่มีประโยชน์ต่อให้คำสอนจะดีแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าตัวเราเองไม่ทำมันก็จบ
เนอะ
เออเพราะฉะนั้นคืออย่างที่บอกไม่ว่าคุณจะมีเงินเหลือเท่าไหร่ก็ตาม
เออ ค่ะ
manage เงินให้ดี จัดการเงินให้ถูกใช้จ่ายให้มันถูกต้องเหมาะสมกับ
ค่ะ
budget ที่เรามีกับงบประมาณที่เรามียังไงคุณก็เอาตัวรอดได้ชีวิตของมนุษย์ทุกๆคนไม่มีทางยังไงก็ดิ้นรนเอาตัวรอดให้ได้อยู่แล้ว
ค่ะ ถูกต้อง ต้อง
มันมีวิธีเยอะแยะมากมาย
เนอะ
เยอะแยะมากมายผมไม่เคยคิดเลยว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเกิดผมไม่มีเงินกินข้าวในวันนั้นอ่ะ อย่างน้อยผมก็มีวัดอ่ะ
เออ
เดินเข้าไปวัดขอข้าวหลวงพ่อกินก็ได้อะ ไปขอบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่
สักซองหนึ่ง
คนใส่บาตรขอสักซองหนึ่งอ่ะกับน้ำร้อนกดสักแก้วหนึ่งอ่ะ
เนอะ ทางรอดมันมี
ก็ตัวรอดได้แล้ว
เนอะ
ก็ตัวรอดได้แล้วเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งสิ้นหวัง
เนอะ
มันมีคือจะอย่าโทษโชคชะตาตัวเองดีกว่าต้องบอกว่าโอเคโอกาสของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่เราเลือกที่จะทำได้นี่
ฮะ ไม่เหมือนกัน ใช่
ถูกป่ะต่อให้คุณมีโอกาสดีก็ตามอ่ะคุณเกิดอยู่ในบ้านที่มีเพียบพร้อมทุกอย่างแต่ถ้าคุณไม่ใช้ประโยชน์จากมันเลยและไปใช้ถูกผิดวิธี
ฮะ
มันก็ไม่ได้มีค่าอะไร
ถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
ถูกไหม
บางคนโทษนะว่าเป็นเพราะเกิดอย่างนั้นอันนั้นอย่างนี้ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวหรอกครับมันไม่เกี่ยวหรอกโอเคมันอาจจะเป็นต้นทุนที่เขาเริ่มต้นได้ดีกว่า
ไม่เกี่ยว ดีกว่าเรา
เราแต่ไม่ได้หมายความว่าเรา จะ ดีไม่ได้
ใช่
เราจะทำตัวดีไม่ได้
เนอะ
ไม่เกี่ยวข้องกัน
เราใฝ่ดีได้นะ
ใช่เราสามารถทำให้เราเองดีขึ้นได้ขึ้นอยู่ที่เราเลือก
เนอะ เนอะ
เออโอ้โหเยอะแยะมากมายวิธี
เนอะ
พุธตุ๊ดโท